เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เย่
ครับวันนี้ก็ยานตกเหมือนเดิม
ครับเรายังกลับ
<laughs>
กูยานไม่ได้นะครับ
กลับมาอยู่กัน part ที่2ครับหลังจากที่
โอเค
part แรกนะครับเราสำรวจดาวดวงนี้นะครับไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตที่
ครับผม
friendly เลยนะครับ
ครับอยู่
ทุกอย่างนี้วิ่งมาไล่ฆ่าเราหมด
ในแบบอะไรพี่
โอเคครับตอนนี้ครับ
เราอยู่ในแบบอะไรเราอยู่ในแบบอะไร
เขาบอกว่าเราไม่สามารถดื่มน้ำ
เราอยู่ในแบบอะไร เรา
อะไรนะ
อยู่ในแบบอะไร
แบบนี้เหรอแบบยานตกแล้วกันจะได้เรียกกันง่ายๆนะฮะ
เออ โหแม่ง โคตร ลืมชื่อแบบใช่ไหม
ใช่แล้ว <laughs> ลืมไปแล้ว map ชื่ออะไร นะครับ แต่คือ map สนุกมาก ไม่รู้ไม่มีคำอธิบายอื่นแล้ว
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน โอเคเดี๋ยวสูตรแล้วครับ
โอเค เอาล่ะทีนี้ครับ quest ที่เขาบอกนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเราปลูกต้นไม้ต้นแรกบนดาวดวงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถหาน้ำมาได้แล้วนะครับเขาบอกว่า
ครับ
น้ำเนี่ยเราไม่สามารถดื่มตรงจากในถังได้เราต้องทำ ที่ใส่ก่อน ก็คือลำบากกูอีกอ่ะ ตามนั้นแหละ
พี่ ก่อนทำน้ำไม้ทำอะไรได้
อะไรนะครับ
ไม้ทำอะไรได้
ไม้เหรอทำถังใส่น้ำได้โบท
แค่นั้นเหรอ
แล้วก็ทำกล่องได้แค่นี้ทำได้แค่นี้เลย
แค่ โลกอนาคตกูว่าอยู่ในยุคกัน <laughs> ยุคเก่าแก่
โบทเอาไม้แปรรูปไปคราฟเป็นรูปตัวยูหน่อย
โอเค
คราฟในกล่องคราฟแห่งอนาคตนั่นแหละ เฮ้ยแอปเปิลโอ้
นี่ แอปเปิลทำอะไรได้
กินดิโบท
นี่พี่กล่องมัน
ไหนไหนได้ถังยังเออนี่ไงแล้วเดี๋ยวเราเอางั้นเราต้องปลูกต้นไม้กันรัวๆเลยว่ะ
อา ถัง นี่ ต้องมีกระดูกรัวๆเบื้องแรก
โอเค
ต้นอ่อนทำอะไรเนี่ยต้นนี้ทำอะไรได้วะ
ไหนไหน
ข้างหลังเราเนี่ย
มันกินได้มั้ง
รอโตก่อนพี่นะขึ้นงอกเลยนิดนึง
เออมันงอกแล้วเนี่ยโอ้ยทรายดูด
ไม้ไม่ต้องเอาหรอก เอานี่แล้วก็ทิ้งไม้เลย
เออ
ทิ้งไม้แล้วก็ย้ายดินปลูกอีกทีหนึ่ง
ไม่ไม้เอาไปทำชาโคไงโบท เอองั้นเดี๋ยวพี่ทำถ่านดีกว่า
เออ
เออต้องมีถ่านนะถ้าไม่มีถ่านนี่อยู่ยาก
พี่การที่จะให้ได้ต้นใบไม้นั่นน่ะเราต้องปล่อยให้ใบไม้ร่วงเองนะไม่ได้ทุบ
ทุบก็ได้นะมันมีเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันเท่ากันเลยด้วย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงพี่ลองดูวิธีทำไอ้นี่ก่อน
เนี่ย
pickaxe ก่อนมันมี pickaxe กี่แบบ
หมดต้นยังไม่ได้เลยพี่ไม่เคยเจอที่มันจะได้อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยจริงๆนะ เนี่ยห
โอเค
มดต้นแล้วพี่ไม่ได้เลยอ๋อ
ไม่ได้เลยเหรอ
หรือสองมาสองใบนะถ้าไม่ได้คือปล่อยมันร่วงจริงๆอ่ะ
นี่ได้นี่พี่ได้มาอันหนึ่ง
เราทำน้ำ infinity ได้ป่าวพี่
ทำได้เดี๋ยวแต่เราต้องมีไอ้นี่พอ จริงๆเราออกไปสำรวจต่อก็ดีนะ
ใช่แต่อาหารแม่งไม่มีปัญหา เราต้องออกไปหาดินนะพี่
ได้ครับ
ไป พานนี้ก็สำรวจอีกแล้ว
ออกสำรวจโลกอีกแล้ว ไม่ได้ผงพวกผง iron ผงอะไรอย่างงี้บ้างเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอแปลกจัง
ไม่เลย
ไม่มีก็ไม่มีปะ โอ้แล้ว pickaxe แม่งก็ยิ่งทำยากๆอยู่ ปะบอสสำรวจโลกกันดีกว่า
คนแก่ทำอะไรได้วะเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะเรามีฐานนี่ว่ะเดี๋ยวพี่ทำฐาน charcoal กัน
เคียวจะพังแล้ว
โอเค
โอเคครับเดินต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ แม่งอยู่ยากอ่ะ
โบ๊ทอยู่ทางไหนของ map อะ
ตรงมาเลยพี่ไม่รู้ละ
ไม่รู้ <laughs> โอเคงั้นแยกกันก่อนแล้วกัน
พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางด้วยบอกไม่ถูกอ่ะ
เห็นนะ ของผมนี่ไปทางหางยานนะรอบนี้
ผม ไปทางไอ้ต้นไม้พี่ที่เราปลูกต้นไม้เมื่อกี้แล้วก็ยิงตรงมาเลย
อ๋อโอเค
โอ้โห
ต้นกระบองเพชรนี่น่าจะเอาไปทำน้ำได้นะจริงๆแล้วแต่ไม่ได้ว่ะ
แต่โลกความเป็นจริงคือมันได้นะ
ใช่โลกความเป็นจริงมันได้นะ
ยากวะเนี่ย
อืม
ผมเจอหัวคนว่ะพี่เจอผู้หญิงว่ะพี่เป้ พี่เป้ผมเจอผู้หญิง
ฮะเอ้ยใช้ระบบ warp พี่ไปเร็ว ปิ้ว ไหนเฮ้ยคนไม่ใช่ไม่ใช่คน
อ้าว เมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรวะ
เฮ้ย A girl in a hole
เออ เขาคือเด็กน้อยเหรอ เด็กน้อยผู้ไม่เหลือกระดูกแล้ว
ใช่
พี่
โอ้ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย เอาเขากลับบ้านพี่เอาเขากลับบ้าน
เอาไม่ได้เลย เอ้ยไม่น่าเลย
ผมจะเอาเขากลับบ้านพี่ไอเนี้ยจะเอานี่กลับบ้าน
<laughs> เอาแท่นใส่ชุดกลับบ้านอะนะ
เออจะเอาเขากลับบ้าน พี่เราเอาเขาไว้เหมือนเดิมมาดีแล้ว
เพราะว่าทางนู้นเหมือนจะมีของเลยอะ
พี่นั้นเราเอาเขาไว้เหมือนเดิมเหมือนว่ามันเป็นสัญญาณว่าเออตรงเนี้ยคุณมาตรงเนี้ยถูกแล้วนะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละใช่ป่ะ
เหมือนจะบอกว่าแบบแถวแถวเนี้ยมีอะไรบางอย่างลองหาดูสิอะไรเงี้ย
เออ
ไหนดูดิ
ปัญหาอีกแล้วจะตายอีกแล้ว
โอ้โหโบ๊ทแถวนี้ดินไม่น่าเดินเลยว่ะ ตะปุ่มตะป่ำไปหมดเลย
<laughs>
ไม่โอเครอยไม่ดีรอย
โอ้พระเจ้า
แต่อาจจะมีอะไรก็ได้นะต้องดูดีๆกัน
มันยากอะพี่ที่จะเอาชีวิตรอดบอกเลย
เอ้ยแต่เราได้ต้นไม้มาก็ถือว่าโอเคนะ
ต้นไม้แต่ไม่ได้เนื้อเราต้องการเนื้อเราต้องการวัว
ต้องการน้ำเลยตอนนี้
น้ำกินมันก็แค่100%ข้างๆอ่ะไม่ให้หิวน้ำ
ไม่น้ำเอามาทำไอ้นี่เอามาทำเอามาปลูกแครอทอะ
เราไม่มีนั่นไงที่ปลูกแครอทอ่ะ เราก็ทำไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ทำได้ทำได้เราทำที่พรวนดินได้ที่พรวนดินใช้ที่คราฟใหม่ทำได้
โอ้ยโลกนี้ ถ้าเอาดินมาสร้างบ้านนี่บ้านหรูนะ
<laughs>
แม่งทั่วโลกเลย ทั้งดาวดีกว่า
ทั้งดาวอะ
เนี่ยคิด ทุกคนคิดสภาพว่าไอ้นี่คือดาวอังคารครับ อยู่รอดยังไงวะเนี่ย เออได้ดูข่าวพี่แบบค้นพบโลกใหม่ใหญ่กว่าโลกเรา3 เท่าอ่ะ
แล้วก็มีน้ำเหมือนโลกเราปะ
แล้วมีชั้น มีน้ำมีชั้นบรรยากาศมีเมฆ
เฮ้ยจริงดิ
จริงใหญ่กว่าโลกเรา3 เท่า
แล้วมีสิ่งมีชีวิตปะ
ของโลกเราหมุนปีหนึ่ง365 วันใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ของเขาพี่ หมุนนะพี่380 กว่าวันเฮ้ยเป้อะไรวะมาดูพี่อ่ะพี่เป้มนุษย์ต่างดาว
โอ้ยเฮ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 ้ย รู้ต่างดาว โอ้ยรู้ต่างดาวมา
เฮ้ย มัน
โอ้โอ้โอ้
เอาแกมาช้าอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ตีแบบ slow life มากเลยอะ
เหมือนกันพี่
โอ้ my god
ผมว่าตอนต้นตรงนั้นต้องมีอะไรแน่นอน
แม่งอยู่ๆสัตว์ต่างดาวมาเยี่ยมเฉยเลย
นี่นะครับบางคนคิดว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นหน้าตายังไงฮะหน้าตาอย่างนี้ครับ
โอ้ยนี่มันหนอนต่างดาวโอ้ยมันหนอนเนี่ยจะ เยอะ
ขึ้นมาไม่ได้ดิไอ้กะโหลกไอ้หนอนกะโหลก
โบ๊ทพี่กำลังจะโดนหนอนต่างดาวฆ่าตาย
ไอ้หนอนกะโหลกไอ้หนอนกะโหลก
ไม่
ไอ้หนอนกะโหลกไอ้หนอนกะโหลก
ไม่
หนอนกะโหลก เอาอะไรใครตี โอเคพี่
จะตายแล้วเนี่ยหิวด้วยโอ้โอ้
จะอยู่ตายแหละปัญหา ตายมันทำอะไรได้
ยอมเป็นอาหารหนอนดีไหมเนี่ย โอ้
เฮ้ยต
ช่วยด้วยเออ
รงนี้มันต้องมีอะไรดิ
เออมีบางอย่างนี่ไงมีหนอนอวกาศเนี่ย
พี่เป้รีบตายรีบกลับก่อนไหมเราก็รีบวับมา
ได้ได้ได้
เร็วๆพี่ไม้ผมฆ่าก่อนไหมโอ้โหไกลว่ะผมตายก่อนพี่เลย เดี๋ยวผมยอมตายก่อนแล้วกัน โอเค
อ่ะวาร์ปมาโบส
ผัดเวรกันโอเค
เดี๋ยวพี่ขอฆ่าตัวตายด้วยปืนอันนี้แป๊บนึง แป๊บนึง
มันเปิดลูกขนุน
เอื้อ
ปืนเลเซอร์ย้อยได้ครับ
โอเคกลับมา เป็นเลเซอร์แบบ projectile ไงเทพ
ไม่น่าจะมีอะไรวะ แล้วมนุษย์ต่างดาวทำไมวะ
โอ้โหทีนี้มันมาเกิดเต็มเลยว่ะ
ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนเป็นอุกกาบาตตกรัวๆมันเลยพื้นที่เลยเป็นแบบเนี้ย
ขรุขระใช่ไหม
เออใช่
ในเวลาล่า monster ระบด
พี่มีลูกกระสุนไงพี่พูดได้ไง
ไม่มีไม่มีพี่เอาดาบฟันเอาเคียวกระดูกเนี่ยฟันเอา
พี่มีเคียวผมมีมือ
เราล่า skeleton ทำเคียวกัน
โอเคป่ะ
กระดูกนี่สำคัญมากเลยนะ
ใช่ ตามมือเราสำคัญกว่า
แค่แรน
pickaxe ก็ใช้มั่วไม่ได้
pickaxe นี่ต้องเก็บไว้ได้ดีเลย
เรามีไม้ stick ครับท่านผู้ชม ดูดิเผื่อทำดาบสั้นได้ ไม้ stick ไม่มี damage
ตอนนี้กำลังสำรวจโลกนะฮะ เฮ้ยโบ๊ทเจอบ้านอ่ะ
ไหนไหน
ใช้ระบบ teleport มาเร็ว
ไอ้บ้านวะ
โน่นโน่นโน่น ไปดูบ้านกัน โอ้ยหิวอีกแล้ว
อย่าขวางทางข้าพเจ้าอย่าขวาง อย่าบอกว่ามีลูกกระสุนวะ
มีเหลือนิดเดียว เฮ้ยโหย พังคามือเลยว่ะ หายแล้ว
โอ้ โอ้ โดนยิงหลายดอกมาก โอ้ โอ้ มาพี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
บ้านหลังเดิมนั่นไง
อ้าวหลังเดิมเหรอ
ต รงไปก็บ้านเรา
นี่เรากลับมาที่เดิมเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นพี่ขอกลับบ้านแป๊บนึงเดี๋ยวมา ชุดอวกาศพี่จะพังแล้วอะ
พี่อยากตายพี่ต้องถอดหมวกออกซิเจน
ทำยังไงอย่างนี้เหรอ
พี่เป้ โลกนี้มันช่าง
มา เออ เออ
เฮ้แล้วตายเสร็จแล้วรีบใส่หมวกนะเดี๋ยว
โอเคกลับมาละ ให้ตายสิ
โลกนี้อยู่ยากว่ะ
จริงๆแบบนี้นี่ไม่ใช่เล่นๆอ่ะจริง
ไม่ได้คลี
ๆโอเคครับ ตอนนี้เราต้องหาเหล็กเว้ยหาเหล็ก หาผงเหล็กอ่ะ
แล้วขุดเหล็กไม่ได้ปัญหา
มีกระดูกอยู่กับตัวแค่สี่อันหนึ่งอ่ะ
เหล็กมันต้องใช้ที่คาบหินวะพี่
โอ้โหจะหาไงวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราทำตาม quest ไปเรื่อยๆอ่ะ
คาบหินยังไงที่คาบหิน
เออเขาจะมีวิธีให้เราอยู่แล้ว งั้นเราตาม quest ไปเรื่อยๆดีกว่าโบ๊ท เห็นนะ มางั้นผมทำตาม quest เลยแล้วกัน ค่อยๆไปตาม quest เลย มาโบ๊ทมาช่วยกันหน่อย
ไปพี่
มา
ดูว่าของบางอย่างเราต้องคราฟในตัวเราเองนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คราฟในกล่องนี้ไม่ได้
กล่องนี้มัน craft ได้เฉพาะของที่เขาบอกไว้อะ แปลว่าเราต้องทำตาม quest แล้วแหละ
ใช่
โอเค
โอเคปักให้สว่าง
มีถ่านกี่อันแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าเผาอยู่พี่
นี่แหละวิธีหาถ่านของเรา
อาวุธไม่มีอาหารไม่มี พระเจ้า
ใช้คำว่าไม่มีอะไรเลยก็ได้
โคตรตัน
<laughs> สุดๆอ่ะจริงๆแล้วนะ โคตรสุดลำบาก
ลำบากสุดๆ
น้ำก็หิวด้วยนะ
ใช่
ตายไปง่ายๆแล้วแหละ
รู้สึกว่าน้ำหิวเราไม่ตายไหมเหรอพี่
ตายนะถ้าน้ำหิวหมดก็ตาย โอเค
มันให้ต้นไม้ไปทำอะไรต่อดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่าพี่
อะไรนะ
ต้นไม้ไปทำอะไรต่อ
ต้นไม้ไปทำน้ำนี่มาเดี๋ยวพี่ทำให้
ทำอะไรได้มาก
พอเราเอาอันนี้ใส่เข้าไปใช่ปะแล้วเราก็ถือถังน้ำไว้ใกล้ๆเอ้ยถังพี่อยู่ไหนวะ ถังมา
เอามาพี่เอาถังน้ำมา
แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปข้างในแล้วก็ถังน้ำถือไว้ถังน้ำถือไว้
แล้วผม โอเคผมได้แล้ว
อ่ะเห็นปะในน้ำเอาน้ำไปใส่ในนี้
ผมจะลองเทน้ำดูมันจะหายไหม
ไม่อย่าเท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 
โอ้ quest เราใช่ปะเออ
ใส่ในนี้
quest จริงๆด้วยว่ะ
ถ้าสมมติว่าเทน้ำเมื่อกี้นะน้ำมันจะระเหยไปเลย
เออแล้ว quest เราก็ไม่ได้
โอเค
quest ผ่านแล้วพี่
เขาบอกว่าให้ทำ
quest
ที่ปลูกต้นโอ๊กเว้ย
หืม
เออ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปดูหนังสือคราฟก่อน
ต้นโอ๊ก
แป๊บนึงนะ oak planks ให้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคโอเครู้ละแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่ดูวิธี craft ให้ มันอยู่หน้าไหนว่า หน้านี้ปะวะ
ทำอะไรอ่ะ
เออ เราต้องทำใยแมงมุม เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันคืออะไรแป๊บนึง
เฮ้ย ครับยังไงพี่
ใยแมงมุม ที่แบบคราฟเป็นใยแล้วอะ
ผมมีแต่ใยแมงมุมมาตอนเนี้ย
ทำเป็นตะข่ายก่อนเราทำเป็นตะข่ายก่อน ตะข่ายวิธีการทำเนี่ยนะเดี๋ยวพี่หาให้ใส่เราไป9ช่องเลยบด
มีแค่4ว่ะ
จริงเหรอมีแค่4เหรอนี่พี่มีอีกพี่มีอีก
เออ เอามาวะ
มีอีก3ต้องไปหาเพิ่มมาแหละป่ะ
ในกล่องมีพี่9อัน
โอเค
เดี๋ยวยิงลูกสุนในเปลืองพี่ ครบแล้ว ได้ตะข่ายแล้วพี่
โอเคทีนี้ เอาไม้วางเป็นแท่งซ้ายกับขวาแล้วตะข่ายวางข้างบนสุดช่องตรงกลาง
ไม้อะไร
ไม้แปรรูป
ไม้แปรรูปอยู่ในนี้ว่ะ โอ้โหเหลือ23อันโชคดี ซ้ายขวา ไงต่อพี่
โอเคครับแล้วก็เอาตะข่ายวางข้างบนสุด
เรื่องซ้าย ซ้ายขวา
ไม่ไม่ไม่
เอ้าได้สติ๊กมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
เอา เอาตะข่ายมาเอาตะข่ายมาเดี๋ยวพี่ทำให้เอาตะข่ายกับไม้มา
ตะข่ายมันหายไปแกพี่
เอางานเข้าละ หาใหม่เลย
เหลือ6ชิ้นเหลือ6ชิ้น พี่เนี่ยเอามีดผ่ามีดตรงเนี้ย
ไม่มีมีดอะมีดพังไปแล้ว
มีด เอากระดูกมาขอกระดูก
โหนี่มัน survival สุดๆเลยเนี่ย
สุดๆ
กระสุนจะหมดแล้วอะ ทำไงดีวะเนี่ย
กระดูกคราฟไงนะพี่
เออ
สี่ช่องเหรอ
ทำเป็นตะงอยอะ
ใช้กระดูกกี่ชิ้นนะ
ใช้4 ชิ้นครับ
โอเคได้แล้ว โอเคได้ยังมุมอีกหนึ่งอัน
นี่ในตัวพี่มีอีกอันหนึ่งนะ
ขาดสอง ขาดสองเนี่ยนี่ไงได้แล้ว ครบ
โอเคกลับมาที่บ้านเลย โบ๊ทฆ่ามันหน่อยดิ
บอกแล้วพี่อ่ะ มาเอาพี่เป้ไป ไปครับ
ขอไม้แปรรูปด้วย
อ่ะ19 อันหมดแล้วนะ
โอเค มา ทำอย่างนี้ครับมาดูในกล่องโบ๊ทเปิดกล่องดู
วางดีๆนะพี่วางไม่ดีแม่งไปนะเว้ย โอเค
โอเค
วางไง เนี่ยอยู่พี่
ขออ่านก่อนขออ่านก่อน
เอาไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนังสือไอก้อนเมื่อกี้
เอาไป
โอเค ขอไม่ขอไม่ โอเคครับ โอเค ป่ะเรามาลองใช้กันดูดีกว่าเขาบอกว่า
มา
แป๊บนึงนะตัวนี้ถ้าจะทำ iron โอ้โห ยากเลยเดี๋ยวนะลองวางก่อน
วางให้เป็นที่พี่ สักมุม
โต๊ะอะไรเนี่ย
โต๊ะยังมุมไง
เอาไปทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรเร็ว
ทำอะไรอ่ะอันเนี้ยทำอะไรได้เนี่ย
เนี่ยผมมีเนี้ยพี่
เหมือน เอาไปทำอะไรวะเหมือนที่ร่อนทรายเลย เฮ้ย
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 พระเจ้า
โอ้ ที่ร่อนทราย
ที่ล่อนทราย
<laughs>
ไอ้บ้าล้ำไปแล้ว
โอ้ สุดยอด โอ้โหจะล้ำไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
หาทรายมาร่อนแบบ
เราต้องทำอะไรต่อพี่ quest ต่อไปอ่ะ
เขาให้เอาผงพวกแร่ธาตุต่างๆอะครับ เอาไปใช้ในการเอาไปร่อนเพื่อที่จะได้ผงแร่ธาตุต่างๆมาทำเป็นแร่ต่อไป
เรามีผงแล้วเนี่ยนี่ได้ผงมาแล้วเนี่ย
ต้องใช้เยอะเลยนะ เฮ้ยเราว่าอย่าขุดแถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวพื้นมันเสียหมดอะไปขุดไกลๆก็ดี
เฮีย โอเค ประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่ดูให้ เราใช้ผง เดี๋ยวนะครับขออ่านก่อน เราต้องเอาไปคราฟที่กล่องด้วยโบ
ใช้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะ สักครู่ขอพี่ดูก่อน
ทำไมเราไม่ทำพั่วพี่ ไม่งั้นไม่รู้ต่อยังไง
เฮ้ยได้นี่ด้วยโบทได้ไอ้ผงไอ้นี่ด้วยผงทรายด้วย ความแฟนตาซีของ map นี้โบทมันไม่มีพลั่วว่ะ
เอาชิบหาย
<laughs>
แม่งจะงกไปไหนวะ ไอ้ 99แล้ว 99แล้ว
มีปะวะเดี๋ยวดูกัน
น้ำ
ไม่มีพลั่วว่ะมีแต่จอบขุดดินอะ เฮ้ยมี grappling hook ด้วยโบทเป็นปืนยิงแล้วแบบกระโดดตามไปได้อะ
อ่า
โอ้โหโคตรเจ๋งบอกเลย อ่ะโอเค โหมันจะล้ำไปไหนเนี่ย
ล้ำเส้นนี่
ล้ำเสร็จ นี่ไงได้อะไรมาเต็มเลยอ๋อไม่ได้ใช้สักอันเลย เดี๋ยวนะพี่ดูให้
ต้นไม้เราก็ทิ้งไว้นะ
ก็ต้องใช้ผง ประมาณ10 กว่าอันนะครับ
ผมมีผงหกอ๋อผงไอ้นะผงทรายนะ
ใช่แล้ว ไม่ใช่ผงทรายนะใช้ผงจริงๆเลยอ่ะ
ผงกระดูกนะ
ใช่ แล้วก็ใช้ไอ้นี่ด้วยผงเหล็กมันจะมีผงเหล็กอยู่ แล้ว redstone เนี่ยไปทำอะไรเนี่ย เข้าใจวิธีหาแร่ของแบบนี้แล้วก็คือขุด ทรายแล้วก็เอาทรายมาทำเป็นผง
พี่ดูเนี่ย ความ
ครับผม
ขี้เกียจดู วางแล้วมันช้า ร้อนไป
ได้ผงเหล็กบ้างไหม
ไม่วะไม่เลยพี่
ได้แต่ redstone เหรอ
เออ
เฮ้ยนี่ไงมี gold dust ด้วยโบ๊ท อ่านชื่อดีๆใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้กล่องซ้ายสุดอะ
โกดัสอยู่ไหนวะนี่ไงเออ iron โอ้โหยาวเลย
ครับนะครับ
เครื่องร่อน
ใส่กล่องซ้ายสุดไว้เดี๋ยวพี่ดูให้
เครื่องร่อนทรายแม่งโคตรเท่อะ
โบ๊ทโทษนะโบ๊ทหลบหน่อย
ผม
เดี๋ยว
ทำไอ้นี่ไว้ให้ก็ไม่ใช้ ความดีมันคือได้อะไรรู้พี่ โอ้โห ความมักง่ายครับให้ผมพูดใช่ไหม
<laughs>
พี่ต่อต้องสูงเลยได้พี่เป้อย่าผมพูดทีเดียวเลยแล้วพี่ค่อยลงมากับมัน ปับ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 
ไม่ได้สักอัน <laughs> ต้องทีละอันต้องทีละอันวะ
นี่ได้ ล่วงเท่ากันพี่
ใช่เหรอ เฮ้ยดาวดวงนี้แร่ธาตุเยอะมากเลยนะ
เติมน้ำแป๊บ
โอ้สวยงาม ไหนดูสิมีแร่อะไรบ้าง อ๋อนี่ไงผงแร่ iron ได้ตั้งหลายอันเนี่ย โอ้เยี่ยมไปเลย
น้ำหมด
เราควรจะทำเครื่องร่อนหลายๆอันนะเนี่ย ขุดแร่หรือหาอะไรเพิ่มนะ
ได้ โอเคโหสุดยอดครับแบบนี้ ให้คะแนนความยากนะไม่ให้คะแนนความ survivor ให้คะแนนความยาก
ความยากเนี่ยเอาไปเลยเอาไปเต็มเต็มเลย ยากยาก โอ้ให้ตายเถอะ
ต้องมาหาน้ำต่ออีก
โอเค เดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่ให้ ทำแร่เหล็กให้
ครับ
คู่นะลองดูก่อนว่าได้ไหม วิ่ง เฮ้ยโบ๊ท
อะไรพี่
เฮ้ย
ได้เหล็กก็เหรอ
ได้ก้อนเหล็กแล้วเว้ย
สุดยอด
ได้แล้วเว้ย
ไหนทำไง
ก็แค่เอา ผงเหล็กสี่อันมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเผาให้แบบ เผาแม่งงอเยี่ยมไปเลย ไปขุดทรายมาบด
ไหน
<laughs> อยู่ในเตาเผาอยู่ในเตาเผาอย่าเพิ่งทำอะไรกับเหล็กนะเพราะเดี๋ยวเหล็กเราต้องทำเป็นเหล็กกล้าอีกที
ต้องขุดทรายโหปัญหานี่คือเซิร์ฟไอ้นี่คือทรายครับ
ปัญหาใหญ่เลยเนี่ย
ต้องหาทราย
โอ้แอปเปิลหล่นเต็มเลย
ขุด
โบ๊ทพี่ว่าเราทำไอ้นี่อันดีไหมทำ
เครื่องร่อนเหรอ
ใช่พี่ว่างั้นแหละ
ต้องลองขืนอะ แมงมุมไม่มี
ได้ได้ได้ เครื่องร่อนอีกสักอันน่าจะ work ร่อนไปเรื่อยตอนนี้
ร่อนเลยแล้วเรื่อยเลย
ร่อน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 
ร่อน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 
ร่อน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  ร่อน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  ร่อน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  เย่
ยากแม่งยากมากโอ้ยากว่ะ
โอ้ยยากแต่ก็สนุกนะคุ้มค่าอยู่
ไม่รู้จะบ่นคำว่ายากไปถึงไหน
เออขอบ่นหน่อยเหอะจริง
แม่ง มันยากที่แบบ ของทำลำบากครับมันไม่มีของที่แบบสะดวกสบายเหมือน Minecraft Survivor ต่างๆเอาจริงไม่มีพลั่วไม่มีขวานต้องเป็นมือ คือกลับมาสู่ยุคหินนะครับอารมณ์ประมาณนั้น
เออประมาณนั้นเลย ยังกลับมาอยู่ยุคหินในบ้า โอ้ให้ตายเถอะ
ถ้าเป็นแม่งเป็น hardcore ตายแล้วเกิดไม่ได้ที่โคตร โคตรยากอ่ะ
ตายแล้วยอมตายเลยบายนะ โอเคเขาให้ทำไอ้นี่ครับทำกล่องเอ้ยโวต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 มันต้องวางทีละอันว่ะ
ใช่วางมั่วๆเยอะๆแม่งก็ได้ของเท่ากัน
โอเค zinc ingot ว่ะต้องใช้ zinc 3อัน แล้วก็ coal 3อันในการทำก้อนเหล็ก เหล็กกล้า1อัน โอเคใช้ผงดำๆเยอะมากโวตหาผงดำๆมา
นี่เราไปต่อ part หน้าดีกว่านะฮะโอเคมันจะได้เวลาแล้วนะพี่เนาะ
ได้ครับ
โอเคนะครับ
part หน้าครับเราจะมาทำ เหล็กไหลกัน
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe นะครับแล้วอย่าลืมติดตามแบบนี้ของพวกเราอีกนะครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้ description นะครับถ้าใครอยากโหลดไปเล่นนะครับ แล้วมาบอกกันว่ามันจะยากขนาดไหนลองโหลดมาเล่นกันพร้อมกับพวกเรานะครับพวกเราจะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนว่ามันยากมากไหม นะครับใครบอกสบาย
<laughs> ได้มาลองเล่นดูแล้วจะรู้
แล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วก็ แท็กแฟนเพจเรามานะครับเราจะรอดูของเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ นะฮะเราอยู่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
จบ